ครับสวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้นำแสดงตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า ฝาบน SAMSUNG นะครับ ขนาด 6.5 กิโลนะครับ รุ่น WA85V3 นะครับ ลูกค้าแจ้งน้ำ ไม่เข้าเครื่องนะครับ เปิดเครื่องสตาร์ทดู ชั่งผ้าหนักผ้าได้นะครับ โอเค
อันนี้หมดแล้ว
ครับ เสียง solenoid ทำงานเนี่ย โอ้ย เสียงสั่นอยู่นี่ครับ น้ำไม่เข้าใช่ไหมพี่
ใช่อ่ะ น้ำไม่เข้าถ้าเราเอาน้ำมาเทแล้วมันก็ซักได้ปกติ
อ๋อ ก็คือต้องเปิดน้ำจากก๊อกใส่จะใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วมันก็ตัดน้ำติ้งติ้งอะไรปกติ
โอเค ตัวนี้น่าจะมีปัญหา solenoid น้ำนะ วัดแรงไฟดูกันนะครับ จ่ายมาครบไหม
อันนี้หนูถ่ายไอ้ตัวที่มันเป็นตัวเลขนี่ใช่ไหมนะ
โอเค ไม่ไปทั้งตัวเลยพี่ถือตัวอย่างไปเลยครับ
แล้วตัวนี้ล่ะนะ โอเคละ
ก็ต้องไปเทียบครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไฟมีนะครับ
แล้วถ้าสมมุติมัน ไม่มีแล้วมันเทียบรุ่นได้ไหมนะ
เขาเทียบให้ครับ
โอเค
ถ่ายรุ่นของ SAMSUNG ไม่ได้ครับ
โอเคละ
บางร้านชอบถามรุ่น โอเค อย่างนี้ solenoid น่าจะมีปัญหานะครับ solenoid ทำงานอยู่เสียงสั่น ถอดออก โอเค ตัวนี้เอาอะไหล่ไปด้วยเลยครับตัวนี้ก็น่าจะมีปัญหา ตัว solenoid น้ำเข้ามีปัญหานะครับ เพราะตัวนี้มันตัวกรองน้ำมันหายหมดแล้วเนี่ย
ใช่อะ ไปดีหมด
ต้องใส่ตัวกรองน้ำนะพี่ ไม่มีปั๊มใช่ไหมของพี่
ไม่มีนะ
อ๋อ ถ้าไม่มีปั๊มมันจะมีปัญหาหน่อย มันจะทำให้ตัวนี้เสียบ่อย แต่น้ำแรงอยู่ใช่ปะ
ก็บางครั้งเพราะว่ามันไม่เพราะเราเปิดน้ำซักมือด้วยอะไร
อ๋อ อืม
หนูถ่ายแค่ไอ้ตัวตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ไอ้ตรง12 กิโลเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีรุ่นอยู่กับตรง 12 ตรงฝามันนะครับ
แค่นั้นนะ โอเคจ้ะ
โอเคอ่ะหน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน solenoid น้ำใหม่นะครับ
ตัวนี้หนูก็ต้องไปซื้อ
ใช่ครับ ถ้ากรณีไม่มีปั๊มก็จะทำให้เสียง่ายหน่อย
อันนี้รุ่นอยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ ตัวนั้นตามตัวอย่างเลยครับ
โอเคจ้ะ เห็นไหม
ถ้ารุ่นก็อยู่นี่ครับ
มีช่างดีมี
ครับ จะได้เบิกอะไรทีเดียว
จ้ะ
โอเค ก็สรุปว่า solenoid น้ำเสียนะครับ ไฟเข้า เพราะว่ามันจะชอบตัน ถ้าตัวกรองมันหายไป
อืม
ตันฝุ่นอ่ะโอเคทำยังไงช่วยกดตาม subscribe กดไลค์แชร์
โอเคจ้ะ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับและชมงาน
เดี๋ยวหนูไปจัดกันละ
โอเคครับ
ช่างพักกัน
ฝากเจ้าของเลยครับ